Bounce.
ครับตอนนี้ก็ อยู่กับคลองธรรมชาตินะฮะ ก็จะตีเลาะดูฮะ จะตีสัก10-20 ไม้ฮะ ไม่กัดก็เปลี่ยน เพราะว่าคลองมันยาวอยู่ ผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับ แรกก็ต้องตรงนี้ก่อนฮะ เขย่ากอหญ้านิดๆนะครับ ตกตูม แม่จินตนาการเอาซะ เงียบมากวันนี้ผมออกมา แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่ง ช่วงที่ผมลงคลิปไปล่าสุดนะครับกะว่าจะ จอดตรงนั้นน่ะ เพราะมันมีกัดผิดอยู่2 ตัว 3 ตัวมั้งแต่มันมีคน เขา ยืนตีอยู่แล้วผมก็เลยไม่จอด คลองนี้มีชะโดนะฮะ แต่ว่ามันจะกัดเบ็ดหรือเปล่าแค่นั้นนะ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ก็ถามเขา เขาบอกว่ามันมี ผมไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือจินตนาการไปเองนะครับ มัน เหมือนมันวิ่งไล่อะ หรือยังไง มุมกล้องหรือเปล่า โอ้โหกัดลูกปลา แม่ มึงท้าทายกูเหรอ โอ้โหติดใบไม้ครับ แม่เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราตีเข้าหมาย ที่เราคิดว่า เราเห็นมันกัดลูกปลาอย่างงี้นะครับ มันกัดลูกปลาหรือว่าเราคิดว่า มีตัวแน่ๆเราตีเข้าไปแล้ว กาดแตกบ้างอะไรบ้าง โอ้โห กำลังเมาส์เพลินเลยครับ กาดไม่แตกนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ากาดที่กาดไม่แตกเนี่ย ไม่รู้กล้องมองตรงไหนกล้อง กาดไม่แตกผมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่กาดไม่แตกไม่ได้เป็นเพราะ มาจากเหยื่อที่มาจากค่ายนะครับผมเปลี่ยนกาดนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่า ตัวเนี้ยผมเปลี่ยนกาด เพราะว่ากาดที่มากับ ค่าย ที่มาจากนั้นหนึ่งเนี่ย มันค่อนข้างนิ่มแล้วผมเป็นคนชอบกาดแข็งนะครับผมก็เลยเปลี่ยนกาด ทำกาดที่มันแข็งขึ้น แล้วมันก็ไม่แตกฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นไงผมว่าแล้ว โอ้โหตีย้ำๆฮะย้ำๆ โดนจนได้ครับโอ้โหหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โหโอ้โห แม่ ตีย้ำๆฮะที่เดิมฮะ ออกมากัดจนได้นะครับ ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย หนึ่งแต้มครับกับปลาช่อน ไซส์ แดดเดียว ก็ โอ้ยติดมือ อ้วนนะฮะ ปลาคลองนี้ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับเป็นทุ่งนงทุ่งนาอะไรไม่รู้ ก็ ต้องแจ้งไว้ก่อนฮะ เหยื่อตัวนี้ อ๊อดจั๊มนะครับ ผมเปลี่ยนกาดนะครับเปลี่ยนกาดใส่กาดเอง เพราะว่ากาดที่มาจากโรงงานมันนิ่มฮะ เวลาปลากัดแตกง่ายครับแต่ว่า ผมเวลาผมชอบตีขึ้นฝั่งตีขึ้นกอหญ้าอย่างเงี้ยมันแตกนะครับ ก็ มันทำให้ กาดมันแตกมันไปเกาะกิ่งมงกิ่งไม้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นกาดแข็งซะเพื่อที่ มันจะได้ ไม่กาดไม่แตกไวเกินไปครับแต่ว่ามันก็จะมีผลเหมือนเมื่อกี้ฮะที่ปลากัดแล้วกาดไม่แตกนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับ การรับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ